สวัสดีจากป่าฟินแลนด์นะคะ ป่าเห็ด พาทุกคนมาดูเห็ด มาดูแล้วก็มาช่วยเก็บด้วยนะ เยอะมาก เยอะสุดๆ ฟินแลนด์เขาจะเรียกว่า suppilovahvero สำหรับเห็ดตัวนี้นะ เห็ดเยอะมาก ฟินแลนด์เห็ดเยอะ เห็ดเต็มทุกป่า
ความเห็ด เยอะมากทุกคน สุดๆ ตรงโน้นก็มีอีกเต็มเลย ขออนุญาตเก็บ เก็บยังไงให้หมดคะเนี่ย โอ้ย ดอกดอก มาช่วยเก็บหน่อยได้ไหม มาช่วยเก็บหน่อยสิ เก็บด้วยความเร็ว อันนี้รีบ รีบนะคะ รีบนะคะ สวยไหม จะเก็บให้ดู สุดยอด